ครับผมโรเบิร์ต ส.ธนบวรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
โอ้นานครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ที่ลำน้ำมนต์
อยู่ที่จังหวัด
อุบลครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นู่น
โอ้เยอะครับทั้งอาจารย์ทั้งฝรั่งอะไรครับ
แล้วก็เพื่อนๆในค่ายด้วยก็ช่วยๆกัน
ครับผม ครับ
ตอนนี้เบิร์ดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง166ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
56ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ยังไม่ละเอียด
ครบเครื่อง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้เราทีแรกเราเจอกับโหนใช่ไหมแล้วเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นสิงห์สยามเคยเจอสิงห์สยามไหม
ครับ ไม่ครับ
อันนี้ไฟแรกเลยและได้ศึกษาเขาไหมว่าเป็นมวยสไตล์ไหน
ไปเลย ไม่สไตล์ฝีมือก็ได้ครับเตะขาต่อยหมัดครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เก็บแข้งซ้ายอย่างเดียวครับ
คือเก็บอยู่เรากินแน่นอน
ครับ
ยังเปิดโควิดนี่โรเบิร์ตได้ต่อยยัง
ต่อยแล้วครับ
ต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ต่อย3ไฟต์นะครับ
เอาล่าสุดต่อยไว้ที่ไหน
ล่าสุดต่อยที่ ช่อง7
ช่อง 7วันนั้นเจอใคร
ศักดิ์เล็กครับ
เป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
เหรียญ115ครับ
แล้ววันนี้ต่อย100
16ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อเช้าสอบนี่เกินอยู่แค่
19ครับ
0.9นี่ไปวิ่งมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ผ่านแล้วสบายแล้วเนาะไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
3 โล 4 โลนะครับ
3-4 โลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ40กว่าไฟต์ครับ
ทั้งหมดเลยนะทั้งนอกทั้งในกรุงเทพเลยนะ
ข้างในก็ประมาณ60นะครับ
60ได้เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
ก็วันนี้ฝากช่วยเชียร์กำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับเก็บชัยชนะ
เป็นที่แน่นอน
กับอุบลให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับผม